จอดปุ๊บมันเจ้าก็ออกปั๊บแล้วเนาะ อ๋อออกก็ออกกันตัว จอดปุ๊บออกปั๊บนะ ฮะจอดหนีเลยป่ะนี่ เอ้าคือเฝ้าเก็บจ้ะล่ะ เก็บมารู้ปุ๊บปั๊บ เป็นยังคือต้องเก็บจะเฝ้าเก็บ จะเฝ้าเก็บจะเฝ้าเก็บท่าไว้ก่อน <laughs> เป็นยังคือเก็บมารู้ปุ๊บปั๊บแต่เรื่องอะไร มันเป็นนี่ยังอ่ะ ตาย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  ถ้าไม่เที่ยงนี่นี่ ขากล้องกับห้างห้างพี่น้องเลย โอ้ยเนาะ เอาไอ้ซักกะลินต้นไหม มาอะไรจังไดนี่ เอาเก็บแล้วมาท่าน ครับ มุเจ้าเฮ็ดอีหยังกันนี่ผมก็งงน้ำมุเจ้าเถอะ พ่อกล้องไปยังคือเก็บมารู้ปุ๊บปั๊บมันเป็นอีหยัง เฮ็ดถือก็เฮ็ดไปตัวครับ มันมันเฮ็ดให้ประชาชนงงนี่นี่ มันบ่แม่นดอกนัดสุเทียนี่กันบ่เที่ยงก็สิเลิกเด้อนี่ เขาก็หาโมงครึ่งนึง เห็น เห็นกล้องมาเก็บมารู้ปุ๊บปั๊บนี่มันซื้อถึงเห็นอีหยังล่ะผมก็บ่เข้าใจนะตรงนี้นะ นี่
ตอนตอนตอนผมลงมาที่แรกนั่นเสียค่าปรับอยู่พอผมย่างออกมาไทยนี่บ่จ่ายเลย
เจ้บ่รับได้ป่ะ
ว่าบ่รับเลยว่าระบบคอมขัดข้อง
ว่าตอนแรกเห็นให้นักเรียนเสียค่าปรับอยู่นี่
แม่นครับแม่นครับเสียค่าปรับอยู่
อืมนี่แหละเป็นอย่างคือบ่เฮ็ดให้มันแบบโปร่งใสตรงไปตรงมาเนาะ คันคันว่า จับว่าปรับได้ก็ปรับไปบ่มีไผว่านะครับ บัดนี้พอมีประชาชนเข้ามาสงสัยมา สอบมา สอบถามบางเสีย จากเคยปรับก็ว่ามี อุปกรณ์ขัดข้องทางเทคนิคสักอย่างสิบ่ เออผมก็บ่เข้าใจนี่นี่แหละนี่แหละสิ่งเฮ็ดให้ประชาชนเขาสงสัยนะก็ยังเที่ยวก้อนน่ะรถปาจิโร่มื้อนี้เอามาบ่บุ สงสัยสิบ่มาหรือมั้ง บ่มีแล้วนะ
นั่นแค่นั้น นี่หยัง
ไปกิโลไหม ไปกิโลที่จอดอยู่นี่เที่ยวก้อนน่ะ มื้อนี้บ่บ่ได้เป็นปาเจโร่แต่ว่าเป็นรถเก๋งว่ะ ป้ายมีแต่ว่าพันเขาแบบแบบบ่เห็นเลยนะครับ จับแต่ประชาชนเห็นว่ารถกับของ เอาคันนี้ล่ะ มันต้องแบบตรงไปตรงมาใส่กันเลยนะครับท่านนี่หกเกียร รถผู้ใดล่ะท่านภาษีคือพันเขาจังสันคือบ่ นั่นคือบ่ เฮ็ดให้มันดีๆประเทศประชาชนมันจะว่าอารมณ์อร่วยนี่แบบนี้ มันจะฮู้ได้จังไดว่าศีลบ่ศีลนะครับจะติดแบบนี้เนาะ นี่แหละก็คือความเหลื่อมล้ำ คันนี้เลยครับคันรถเก๋งนี่เลย คือบอกให้ผมไปเมืองแต่คันที่มีแบบคันที่จังสี่คือบ่ไปเมืองนะผมไหม เอาฮู้แล้วว่ามีคันของเจ้านั่น แบบคันนี้เด้คือมาบ่มาเมืองแน่นี่ เอออันอันใดที่มันผิดนี่บ่เมือง บอกไปเมืองแต่มันถูก บ่ละอายใจเลยบ่ครับบังคับใส่จับเด็กใหม่นักเรียนลูกหลาน แต่ว่ารถกับของเฮ็ดจังเสีย เคยละอายใจบ้างบ่นี่รถตำรวจชัดๆนะครับโปลิกเลยนะครับเสียนั่น เป็นเสือเกาะแบบไอ เป็นเสือกักมันเป็นเสือเกาะเสือกักแบบคล้ายๆของสอบสวนนะคล้ายๆนะครับคล้ายๆ รถตำรวจก็คักละหมวกก็มี เนี่ยหมวกตำรวจ เห็นอย่างชัดเจนเลย เห็นมั้ยล่ะ ที่จับประชาชนจับเอาจับเอาไม่แต่ลูกหลานนะครับ บ่มีคำว่าไปมีปลาน้อมบ่มีอารมณ์อรวย มารถก็ขวางล่ะ ถ้ามันมีบอลกำลังไปน่ะ
นี่ครับแต่ว่าพับ มันบ่พับลงประชาชนบ่ได้ดอก
ภาพอยู่ใส่
งอลง
แค่นั้นพันล้อมอ้อมเลยบ่มี
เออนั่นล่ะพันกันนั่น
นั่นแหละเป็นอย่างคือบ่แสดงความบริสุทธิ์ใจนะครับ
ประชาชนสิบ่ได้
โอ้ยบ่ได้แล้ว นี่เดี๋ยวผมจะพาไปผมจะพาไปจับบอลไปวะ หน้าที่โดยตรงพระเจ้าเนี่ยอยู่ใกล้ๆนี่บอลไอ้บอลโตบอลโตหวยน่ะ ฮะ ยังก่อ มีไหมใกล้ๆนี่ไหม ไปบ่ถึงห้าร้อยเมตรนี่ไหม มาจะพาไปผมจะพาไปจับบอลเนี่ยสิ่งที่มันผิดกฎหมาย ส่งความ ผลกระทบต่อความมั่นคงของชาติบ้านเมืองนี่ไหม ผมสี่บ่เสียเลยนี่ แล้วผมก็จะพาไปพร้อมขันพระเจ้าบ่รู้จักนะ ไปจ้อยนะครับ บ่สนใจในคำร้องทุกข์ของผมเลย อันนี้ผมร้องผมร้องทุกข์นะนี่ ผมร้องทุกข์ในฐานะประชาชนชาวไทยผมเห็นสิ่งผิดกฎหมายนะครับ ตำรวจบ่สนใจเลยนะครับขึ้นรถผู้ละคันไปเลย เห็นบ่ล่ะ บัดนั้นคือว่าตำรวจมีหน้าที่ จับสิ่งผิดกฎหมายทุกอย่างสั่น โอ้ยคือเห็นจังสี่ปะ แจ้งตำรวจเลยตำรวจย่างนี้เสียคอยแจ้งไปไม่แจ้งพระอยู่วัดติ
ตัวนั้นตัว แจ้งเจ้าอาวาสมันแล้ว
<laughs> โอ้ยตายตายตาย ไปอาลาดวะ เอาคือเป็นจังสัน นี่แม่โต๊ะบอลแม่อยู่ใกล้นี่แม่
แต่ว่าบ่สนใจเนาะ
เออบ่สนใจเลย ขึ้นรถไปไปไปมั่นเลย แต่ว่าคันคันทางหลังน่ะเป็นภาษีพันลุมอุ้ม
ท่านปฏิรูปว่าแม่นบ่ครับ
ไปกิโลบ่มา <laughs> โอ้ยมาหอดกายนั่นแล้วกับเจ็บมาลุงตึงตั้งว่า มีเหตุขัดข้องทางเทคนิคมาติ
แม่นเด็กน้อยจ่ายอยู่เห็นเงินจ่ายอยู่ผู้หนึ่งอยู่แบบพ่อผมลงมาผู้หนึ่งถือเงินไว้ถ่าแล้วว่าสิจ่าย
เออล่อใจ
พ่อเห็นกล้องผมว่าทำทาโทรศัพท์เป็นนั่นนี่
เห็น
ว่าระบบคอมคอมใส่บ่ได้ว่า
ของช็อตเลย
เลยว่าจ่ายเลยน้องเขาบอก
โอ้ยแต่เงินเนาะ
ผู้หนึ่งว่าได้เจ็ดมือแล้วว่าสิมาจ่ายอยู่โรงพักโรงพักของมีคนครับผมมีตำรวจงานมีสภมีตำรวจ
สภสภของใหญ่นะครับเป็นเป็นป้อมตรงนี้เป็นป้อมเนาะ
แม่นครับเป็นป้อมบริการประชาชน
จุดตรวจ
จังหวัดบักเที่ยวออกรถ
สี่จุดศูนย์ มีเบอร์โทรสำนักงาน เป็นสภ.ขวาวใหญ่เพื่อประชาชนพะนะ เพื่อแบบใดวะ ประชาชนร้องทุกข์เมื่อกี้เนี่ยแบบเหตุซึ่งหน้านะ ว่าผมผมเห็น มีสิ่งผิดกฎหมายอยู่ใกล้ๆเนี่ย เป็นหยังคือบ่ไปจับน้ำผมล่ะเป็นหยังคือเฝ้าขึ้นรถหนีเลย
สถานีตำรวจ
อ๋อไปไปไปนี่แล้วก็เลี้ยวซ้ายครับ
ใส่เลยครับ
แยกสามเหลี่ยมนั่นเลย
แม่นครับ
ครับแม่น
ไหวห้องใส่ไป
เลี้ยวไปประมาณจักบ่ถึงห้าสิบเมตรหรอกมั้งเนาะก็สิเห็น
ของใหญ่อันนี้บ่ครับ
แม่นครับ
ครับสิไป เนี่ยอิหยัง
ไปส่งน้องซื้อ
โอ้มันจะไปเสียค่าปรับ
มาบ่ค่อยมาเดียวครับ
แจ้กับป๊อปเจ้าหน้าที่เพิ่นบ่อยู่แต่เนาะ
ไปก็
นี่ครับ
มี อ่ะกลับส่วนตัวกันก็จะไปหรอไหม
นี่ครับ
ย่มี รถคันหนึ่งนะครับภาษีพันเก่าคือกอกยานี่ไหม
ประชาชนในอยู่
บ่ได้ดอกกันของประชาชนบ่ได้นะครับ มื้อนี้มาพบกันแบบบ่ได้นัดหมายกับพี่สักกลินศรีเมืองเดช เห็นกล้องเก็บมาลึงตึงตั้งเอามันซ้อให้เห็นอีหยังล่ะครับ โอ้ยผมก็เงือดไหลเนาะ เฮ็ดหยังให้มันมีความโปร่งใสนะครับเฮ็ดหยังน่ะ เพจโปร่งใสให้ประชาชนสอบถามได้เนาะครับสิไปย่านอีหยัง มุเจ้าเฮ็ดดีมุเจ้าเฮ็ดถูก บ่ต้องย่านนะครับบ่ต้องย่านผมบ่มีพิษมีภัยนะ ผมบ่มีปืนคือมุเจ้านะ โอ้ยเหลืออกเหลือใจ บ่ได้ ถามหยังเลยนะ เป็นสภ.ขวาวใหญ่นะครับสภ.ขวาวใหญ่เป็นสภ.ย่อยอยู่ หน้าเนี่ยทางเข้ามมสนี่ใกล้ๆนี่ มันก็มันก็เกินไปเนาะที่ยังก็ได้เนาะเฮ็ดหยังก็ได้คันเป็นแบบนี้ ไอ้วิไอ้รถคันสีดำมันบอกให้ผมไปมาตะคันนั่นก็ฮู้อยู่ว่ารถเจ้ามี ไอ้ต่อภาษีถูกต้องแล้วนะครับคันสีดำแต่ว่ารถเก๋งน่ะจอดอยู่ซึ่งหน้าน่ะ ภาษีพันลุมอุ้มอยู่น่ะ เป็นหยังคือบ่ไปเปิดยืนยันความบริสุทธิ์ล่ะ เจ้าของก็นั่งอยู่โต๊ะ ตาเหลียกมันม่านอยู่บ่ปากอีหยังจักคำ บัดใดประชาชนเขาสี่บ่แสนะครับมีการ กระทำผิดต่อกฎหมายที่เป็นส่งผลกระทบต่อชาติบ้านเมืองจริงๆนะครับตัวบอล ตัวบอลเนี่ยอยู่ ห่างออกไปบ่ถึงห้าร้อยเมตรเนี่ย หนีเลยบ่สนใจนะครับบ่สนใจในคำร้องเรียนของผมเลย นี่บอกตำรวจนะครับที่เขาเอิ้นว่าตำรวจบ่นี่ เขาเอิ้นว่าตำรวจ ต้องหันลิ้นนะว่าตำรวจบางสิบ่ ร้อยตำรวจเอกนะเมื่อกี้เงินเดือนสามหมื่นกว่าบาท ประชาชนร้องเรียน ถึงสี่เบาะแส ถึง การกระทำผิดกฎหมายที่มันส่งผลกระทบ ต่อความมั่นคงของชาติโดยตรงเลยนะครับ มอมเมา เยาวชนนักเรียนนักศึกษา ลูกค้า ร้อยละเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ผมเสียว่าเป็นนักเรียนนักศึกษาแน่นอน ที่ไปใส่บริการ ตำรวจบ่สนใจในคำร้องเรียน บ่สนใจในคำสี่เบาะแสของผมเลยนะขึ้นรถไปอาลาด นี่บอกเขาเอิ้นว่าตำรวจนะครับ ผมชักสิบ่มั่นใจนะครับ ผมชักสิบ่มั่นใจแล้วก็บ่เชื่อมั่น กับคนในองค์กรนี้อีก แล้วล่ะต่อไปนี้ ถ้าเป็นแบบนี้ ถ้าผมเห็นสิ่งผิดกฎหมายผมแจ้ง แบบเหตุซึ่งหน้าเนี่ย ผมไปพบเนี่ยผมบ่ยังบ่ได้เข้าไปในสถานีมันบ่ล่ะ ผมพบเจอตำรวจอยู่ไสผมไปแจ้งได้นะครับ แต่ตำรวจบ่สนใจในคำที่ผมแจ้ง บ่สนใจในคำร้องเรียน บ่สนใจในคำที่ผมชี้เบาะแส ต่อเหตุแห่งการกระทำความผิด ต่อที่เป็นการละเมิดต่อกฎหมายบ้านเมือง ซึ่งผลส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของชาติบ้านเมืองโดยตรงเลยนะครับบ่อนการพนัน เฮ็ดให้เศรษฐกิจตกต่ำ เฮ็ดมอมเมาเฮ็ดไอ้เป็นสิ่งมอมเมาประชาชนแล้วก็เยาวชน เข้าถึงได้ เขตมมสเนี่ยบ่มีบริเวณนี้ยังเป็นเขตมมสอยู่นะ มอมเมาประชาชนมอมเมาเยาวชน ด้วยอบายมุขทุกอย่างสถานบันเทิงเพียบ บริการเต็มที่ บอล โตบอล เพียบนะครับ แม้แต่ตำรวจนะก็เขาไปแท่งเองนะมึงจะให้กูเบาแห้งนะ เหตุหยังนะมันต้องมีขอบมีเขตบ้างนะครับ มีแต่ลูกหลานนะมีแต่ลูกมีแต่หลานนะครับมาเรามาเรียนสิมาจับเขาเฮ็ดหยัง แล้วตัวมูเจ้าเองยังเป็นหยังคือบ่เฮ็ดให้มันถูก ตัวมูเจ้าเองน่ะเป็นตำรวจเป็นหยังคือบ่เฮ็ดมันถูกเช่นรถเก๋งเมื่อกี้เนี่ย ไปเสียภาษีน่ะ เสียเดาว่าจังได สิเดาว่ามันบ่ทันสิ้นติ คนเฮาน่ะใส่รถทุกๆมือมันต้องมีความพร้อม คำนี้คือว่าให้ประชาชนดีแท้ ประชาชนน่ะขาดความพร้อมมีนิดหน่อยๆกลายเป็นเงินนะครับตีเป็นค่าเป็นราคา แต่ของประชาไอของตำรวจเองน่ะ บ่มีความพร้อมอย่างเลย แม้แต่แกล้งจับบ่อนการพนัน ก็บ่มีความพร้อม ย่านนะครับเว้าซื่อๆก็ตำรวจย่านโจรมาสิซะทุกมื้อนี่ ตำรวจย่านโจรตำรวจย่านผู้ร้าย ย่านคน ที่กระทำผิดกฎหมาย มันเป็นหน้าที่ที่สังคมไทยเฮา มันสิเจริญได้แบบไหน บัดความเว้าตำรวจมีหน้าที่หยังมีอำนาจหน้าที่มีอำนาจหน้าที่อ้างหุดขี่บุญ อมขี่มาเว้าต่อไปนะครับเป็นแบบนี้ คำว่าตำรวจมีอำนาจหน้าที่น่ะ ไปอมขี่มาเว้าเด้อต่อไปมี ให้ประชาชนเสีย ว่ามีอำนาจหน้าที่อีหลี พุงฮึดคัก เดียวอกเดียใจวะเห็นแล้ว สิเพิ่งผ้าภายใดครับ คนไทยเอาถามจริงๆประชาชนคนไทยเฮาเนี่ย พบเห็นนะครับรู้ พบเห็น ว่าบริเวณนี้มันมีสิ่งผิดกฎหมายเนี่ยจะจะฆ่าตาเนี่ย ไปแจ้งตำรวจ เฮ็ดผิดบ่ครับ ผมเฮ็ดผิดบ่ผมบ่ได้เฮ็ดผิดหยังนะ ผมในฐานะพลเมืองดีเลยนะเป็นหูเป็นตาให้กับชาวบ้านเมืองนะ ในเมื่อผมเห็นสิ่งที่มันผิดกฎหมาย ผมก็ไปแจ้งตำรวจ ตำรวจทุกคนทุกนายทุกแผนกทุกฝ่ายนะครับ มีหน้าที่รักษาความสงบสุข สงบความความสงบเรียบร้อยของชาวบ้านเมือง อ้างดีครับ แล้วการ มีสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่มันละเมิดต่อกฎหมายนี่ก็แสดงว่ามันเป็นสิ่งที่สร้างความบ่สงบสุขต่อชาวบ้านเมือง เป็นบ่อเกิดแห่งหายนะ เป็นบ่อเกิดแห่งหายนะ ที่สิตามมาอีกมากมายนะครับบ่อนการพนัน ลักวิ่งชิงปล้น ก็เกิดจากบ่อนการพนันทั้งนั้น เกิดจากยาเสพติดทั้งนั้น บ่ใจใส่นะครับบ่สนใจ ตำรวจผู้มีหน้าที่แล้วก็มีอำนาจตามกฎหมายจริงๆนะครับ มีหน้าที่แล้วก็มีอำนาจที่กฎหมายให้จริงๆเนี่ย บ่สนใจ มันก็แปลกนะ สิ่งที่เห็นมันสื่อให้เห็นอีหยัง เจ้าหน้าที่บ้านเมือง เกรงกลัว คนร้าย เจ้าหน้าที่บ้านเมือง ผู้ได้รับเงินภาษีจากแผ่นดินที่จ้างมาปฏิบัติหน้าที่ตรงเนี้ย เกรงกลัวคนกระทำความผิดกฎหมาย เฮ้ย นี่หรือประเทศไทยนะครับ เพิ่งไผได้ บาดนี้ เพิ่งไผได้ครับ ท่านผมพูดนี่ แจ้งตำรวจก็แจ้งแล้วเนี่ย ไม่มีประสิทธิภาพเลยประสิทธิตำรวจนะครับ แจ้งปุ๊บยางหนีปั๊บขึ้นรถไปเลย เสียผมไม่แกล้งไผ เขาไปพบ ไอ้ เจ้าหน้าที่กระทรวงมหาดไทยบ่ล่ะ เดี๋ยวมึงเจอนะมึงใหญ่กูเอาจริงนะ มึงใหญ่กูขึ้นนะ กู มึง ไม่อยากว่าอะไรนะ ขัดแย้งการปกครองไปกับเพราะสำนั่นการปกครองในพื้นที่นะครับบ่มีความหมาย บ่มีความหมาย แต่อย่าให้กูได้เดินทางเข้าไปพบกับ เลขานุการกระทรวงมหาดไทยนะ มึงสีหนาวนะ เมืองสารคามเนี่ย ลุกเป็นไฟเลยนะ เห็นปากเห็นเสียงประชาชนบ่มีความหมาย อยากเฮ็ดจังใดก็ได้ บอกมึงระวังโตไปดีๆนะ คนอย่างผมนะลูกบ้ามันเยอะนะบอกไปก่อนนะ ดีอย่างหนึ่งบ่มีบ่มีการท้าทายแล้วก็บ่มีการยี่ย้วนกวนตีนแค่นั้นละเมื่อกี้เนี่ย กันใดเอาเรื่องใดแล้วผมเอาจริง บอกไว้ก่อนนะผมเอาจริงนะ ผู้กำกับสภ.ขวาวใหญ่น่ะ ใหญ่มากนี่เกือบสองปีแล้วนะครับคนคนใหม่เนี่ยยังบ่ทันได้ มีโอกาสได้พูดพูดคุยกัน ว่าเป็นหยังคือจังมาเฮ็ดบังคับใช้กฎหมายกับนักเรียนขนาดนี้ยังบ่มีโอกาสนะครับ เดี๋ยวจะจะมีสักครั้งหนึ่งนะครับ มันต้องมีสักครั้งหนึ่งล่ะที่ได้มีโอกาสได้พูดคุยกับผู้กำกับสภ.ขวาวใหญ่ อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคาม เป็นสภ.ย่อยนะครับแต่ขยัน เป็นสภ.ย่อยแต่ขยันโคตรโคตรขยันเลย มื้อวานก็ตั้งวันอาทิตย์นะครับ มื้อก่อนวันเสาร์ก็ตั้งจุดตรวจนี่มองเก้านี่แหละ มันมีเหตุจำเป็นอีหยังนะครับมีเหตุอันจำเป็นอีหยัง ไปคืออยากหูจักคักแท้ ไปคืออยากหูจักน้ำมูเจ้าคักแท้ว่ามันมีเหตุจำเป็นอีหยัง มูเจ้าเอาอำนาจอีหยังออกมาปิดทางช่องทางเดินรถเนี่ยช่องทางจราจรเนี่ย เราก็อ้างว่ากวดขันวินัยจราจรเนี่ย มันมีเหตุจำเป็นอันอย่างยิ่งมองใดนะครับคือจะตั้งเลี้ยงมือเลี้ยงมือขนาดนั้นแท้ แล้วบานมีพ่อย่ำตอนพระท่านมีกล้องนี่จะปรับสดนะครับปรับสดปรับสด พอมีกล้องปุ๊บนี่ค่อมห้างปรับบ่ได้แล้วนะครับ เก็บด่านเลยนะ มันเป็นมันหมายความว่าอีหยังล่ะครับ อย่าให้ก็ได้จมก็จะได้จมเนี่ยก็มืดมือก็ได้นะ มันอัดอันตันใจมาโดนหรอนะกับตำรวจเนี่ย เบียดเบียนประชาชนสร้างความเดือดร้อนให้ประชาชนมามากมายนะ นั่นมีกวยอีกแล้วนะครับมีกวยอีกแล้วพี่น้อง จากจุดเมื่อกี้มาถึงตรงนี้ประมาณห้ากิโลถึงบ่เกินหกกิโล มีกวยอีกแล้ว มันเกินไปบ่ล่ะครับ เห็นบ่ เอาลืมให้หมู่เจ้าเมืองน้ำเดี๋ยวสิว่าข่อยตัว เดี๋ยวสิว่าข่อยตัว เอายกกวยขึ้นแล้ว ยกกวยแล้วยกกวยแล้ว นี่ก็ยังบ่เที่ยงนะเก็บมารูปตึบตับเพื่อกัน โอ้ขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะครับ น้อยเพียบ โอ้เก็บไว้แต่ว่า ห่างกันอันนี้เอาแค่ระยะทางนะครับเอาแค่ระยะทางห่างกันจากจุดเมื่อกี้มาประมาณ บ่เกินหกกิโลเมตรนะครับ อันนี้เป็นสภ.เมืองนะครับอยู่อยู่เสือนะอยู่เสือสภ.เมืองมหาสารคามนะครับพจวมหาสารคาม มีเหตุจำเป็นอีหยังนะครับ มีเหตุจำเป็นอีหยัง ยกเอาหอดรถเข้าไปครับนั่น ยกเอารถยกเอาหอดรถนะครับมีทะเบียนอยู่นะแต่ว่าอาจจะบ่มีคู่มือหรือเปล่าอันนี้บ่ทราบนะ ยกเอารถเล็กหน่อยไป ลงอยู่บ่ สิลงอยู่บ่ไว้สักกะลิ้นมากเลยตัวนี้ไหม เดี๋ยวลงไปนิดนึงก็ได้ครับเพื่อหายข้อสงสัยนะครับ เพื่อหายข้อสงสัย นี่แหละนี่แหละนี่แหละเป็นอย่างคือบ่ประสานกันกับไอ้พื้นพื้นที่ รอยต่อนะครับเป็นอย่างคือบ่ประสานพื้นที่รอยต่อ เอาก็ยกคือยกรถ
เด็กหน่อยมองซ่า
ฮะ
เด็กหน่อยมองซ่าก็เลยเอิ้นผู้ปกครองมาเอารถไปมันติดจับมันหลุด
หัวได้จังไงว่าเขาเมาซะ
มันยอมรับ
<laughs>
ยอมรับตาหวานอยู่เบียบ
อ๋อมันสูบซ่ามา
มันสุดซ่ามัน
อ๋อครับ ครับ
แต่ว่านี่ก็บอกว่า
เออขันเมากะว่าไปนะครับ ขัน ขันผิดกฎหมายกะจัดไปนะครับว่าต้องเบานั่นคือเพลงก็ว่าล่ะ แปลว่า เป็นอย่างคือต้องตั้งชั้นชิดขนาดนี้นะครับเดี๋ยวกะลงไปถามนิดนึงก็ได้เนาะ บ่ลงเอสักกะลิ้นลงไปหรอไหมเมื่อกี้ไหม บ่ลงก็ได้หรอกมั้ง ลงไปกับบ่มีสาระอย่างนะครับ เพราะว่าก็จะเก็บแล้วนะครับ เก็บแล้วมัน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 จังสี่ก็ได้เฮาเฮามันจังสี่ก็ได้นี่ บ่ได้เอาเสียงมัดนะครับบ่ได้เอาเสียงมัดคือว่างว่างไปเลย นี่คือว่างไปเลยนะ บ่ได้เอาเชือกมัดนะครับ เชือกมัดนี่หมายถึงอย่าง สิ่งป้องกันการตกหล่นนะครับ บ่แม่นว่าต้องมีสิ่งปกคลุมนะบ่มีในกฎหมายนะครับต้องมีสิ่งปกคลุมนะบ่มีในกฎหมายแต่ว่ามันสิมีบัญญัติไว้ว่า ต้องมีเครื่อง ป้องกันการตกหล่นนะครับก็คือเสียงมัดนั่นแหละ การจะเอาแบบเข้าใจยังไงก็ต้องมี อีหยังสักอย่างหนึ่งที่มารัดมายึดมาเหนี่ยวไว้เพื่อสิ่งของจะตกหล่น แต่ว่าภาษาชาวบ้านเฮาก็สิมักสิว่า บ่มีสิ่งปกคลุม มันมีสายเข่าเมื่อกี้มีสายเข่า มีสายเข่า คือว่าไอ้ เคอรี่เห็นไหมเคอรี่มาส่งของไหม เออรับสายอะไรคือบ่ตัดว่าแถวนี้ไหม คราวหน้าส่งสาย ล่อไปล่วงหน้าซ่อนกล้องถ่าย ตอนปรับไว้ พี่สอนสุวรรณ ก็คือมันคือคือว่ามันบ่มี บ่มีเวลาที่จะไปเฮ็ดขนาดนั้นนะครับของผมนะ ก็คือของผมนี่ต้อง นี่แหละตอนนี้เห็นว่าเกือบจะเที่ยงแล้ว ต้องเฝ้าเข้าตลาดอีกแล้วครับ แต่บ่มีเวลาที่จะไป ขนาดนั้นเนาะจำนี่ก็เข้าใจแล้วมั้ง <laughs> ก็คือบ่ได้มีการวางแผนบ่มีจังไดนะครับที่สิไป อันนี้จังซี่โดยตรงจังซี่นะ มันบ่ก็คือว่ามันบ่สิ่งที่บ่เหมาะสมมากๆก็คือมันถี่เกินนะครับมันถี่เกิน มันถี่เกินไปตั้งนะ จากสภ.เขวาใหญ่ มาถึงสภ.เมืองเนี่ยห่างกันประมาณหกกิโลเมตรเนี่ยมันเกินไปนะครับมันเกินไป มันเกินไปมันบ่มีการเชื่อมโยงประสานงานอิหยังกันเลยบ่จังนี้ มันก็เลยเป็นสิ่งที่มาเคลือบแคลงสงสัยของประชาชนนะครับ ว่าเป็นหยังคือต้องเฮ็ดจังซี่เป็นหยังคือ มันบ่เป็นไปตาม คำสั่งนะ ซึ่งที่แน่ๆมันบ่มีกฎหมายอยู่แล้วนะครับมันบ่มีกฎหมายอยู่แล้ว ที่จะให้กระทำได้ ถ้าจะเอากฎหมายแบบบ่มีกฎหมายให้เลยนะครับ ไป <laughs> บ่ลงดอกก็จะเก็บเรา
มาบ่ทันดอก โอ้เก็บ
เอ้ยเจ้ามาเขาเก็บไป
เก็บแล้วรถเก็บของเก็บหยัง
อ๋อแสดงว่าเห็นผมขี่ผ่านไป ผมไปขี่ไกลไปนี่
กระดานกระดานท่านเก็บอยู่
ปกตินี่บ่คันบ่เที่ยงอยู่นี่อยู่นี่สิตั้งประมาณเกือบบ่ายโมงถ้าปกติจริงๆนะจังสิเก็บ จริงๆน่ะยามมันก็เที่ยงคืนหรือถึงบ่ละบ่ายโมงพุ่นล่ะ มื้อนี้เก็บเร็วถือว่าเก็บเร็ว
เก็บของเก็บหยังรถจอดเรียบร้อยแล้ว
หึ
ค่อยคู่กับไปต้าว่าเด็กหน่อยสิต้าสิบสี่ปีว่านะ
เออ ว่าเด็กน้อยสิบสี่มันเมาซะมันว่า
ดีมอต้า
ตายเยี่ยม
เอออยู่ฟ้องมากเป็นหยังก็บ่ได้ครับ
อืม มันก็เมาแล้วครับ
ว่าบ่ข้อหามีแต่ข้อหาเจอข้อหาอันบ่มีไอ้ใบขับขี่
อืม บ่ไอ้ ไอ้ข้อหาเมา เมาขับเนี่ย มันได้มันได้ทุกอย่างเด้
ได้
เมาเมาสุราหรือหรือเครื่องหรือความมึนเมาอย่างอื่นนะครับได้คันสิคันสิเอาเอาจริงๆนะ
ได้ได้ เดียวดีมันบ่
คันสิเอาตรงๆนะ ก็คือสงสารนั่นแหละศาลเยาวชนไปนะครับหรือว่าจังใดก็แล้วแต่
ครับ ไปข้อหาหยังก็บ่มีใบขับขี่อย่างเดียวครับ
<laughs> แสดงว่าตำรวจบ่ฮู้กฎหมายนะครับ
สิบสี่ปีเลย
ครับ แสดงว่าตำรวจบ่ฮู้กฎหมายเลยในการบังคับใช้กฎหมาย เยาวชนเขาเมาซ่าแต่ว่าขับรถมานะครับแล้วก็ยกรถขึ้น รถปิกอัพไปแล้วก็ บอกว่า บ่มีข้อหาหยังสิผิดผิดแค่บ่มีใบขับขี่
ข้อหาเดียวบ่มีใบ
<laughs> เออข้อหาเดียวแสดงว่าตำรวจบ่ฮู้กฎหมายจริงนะครับในการ ออกมาบังคับใช้กฎหมายแต่บ่ฮู้กฎหมาย อย่างถี่ถ้วน จริงๆแล้วเนี่ยทุกคนที่ขับรถเนี่ยบ่บ่บ่แม่นใช่ว่าต้องเมาแค่เหล้าอย่างเดียวนะครับ
ทุกอย่างมันเนาะ
สิ่งมึนเมาอย่างอื่นเมากาวเมายาบ้าเมาอันอื่นเมายาอีผงขาวยังก็เป็นสิ่งมึนเมาคือกันนะครับ ซ่านี่ก็เมาอะไรคือกันเห็นว่ามันเมาจนตายยืดมันว่าน่ะเออมันเมาคัก
ขับรถสิ
เออจนขับรถเสียจนมีอาการมันบ่ล่ะ ก็จังซั่นแล้วมันสิบ่มีความผิดได้จังไดก็มันเมาอ่ะ ไป
ครับโอเค
มันฮ้อนแดด <laughs> ครับผม นี่แหละคือ มันแสดงให้เห็นว่า ตำรวจนะครับ ตำรวจเนี่ย บ่ได้ฮู้ข้อกฎหมายอย่างแท้จริงเลยในการบังคับใช้กฎหมายแต่กลับอยากออกมานะครับตรงเนี้ยนะมันมีทางชำรุดนะตรงนี้นะ ตรงนี้ทางชำรุดนะครับเนี่ยลดความเร็วเนี่ย ไล่ทางข้างหน้าเนี่ยมันชำรุดคือเป็นแม่น้ำชีครับ แม่น้ำชีแล้วมันกัดเซาะนะครับมันกัดเซาะ มันกัดเซาะลงมาบัดนี้มันพังเข้ามาถึง ไหล่ทาง พังเข้ามาถึงไหล่ทางตำรวจยังมาตั้งจุดตรวจใส่อีก โอ้ขากไหลเนาะ ว่าน่ะขับรถขั้นเป็นล้าน ยศผู้กองนะ ยศผู้กองเนี่ยขับรถสปอร์ตขั้นเป็นล้านนะ ซี อาร์ วี นะครับ สุดยอดเลย